สวัสดีทุกท่านก็เจริญพรมายังอุบาสกอุบาสิกา วันนี้พระสุพจน์ฐานวโร ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยมาเป็นอาสาสมัครอยู่ที่นี่ ทำงานโครงการอาสาสมัครพิทักษ์พุทธศาสนา เป็นงานเฉพาะกิจ เป็นอาสาสมัครโดยการอบรมที่วัดราชาก็มาทำ โครงการเกี่ยวกับ อาสาสมัคร พิทักษ์พระพุทธศาสนาเนี่ยจะเป็นโครงการ ซึ่ง พระผู้ใหญ่กับกรมศาสนา มีการประชุมร่วมกันแล้วก็ได้จัด ให้อบรมแล้วก็มีการเผยแผ่อาตมาก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ มาทำงานเผยแผ่ ตามที่พอจะทำได้ แต่ประจำอยู่ที่นี่ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยลาดหลุมแก้วปทุมธานีวันนี้ก็จะมาอ่านในเรื่องของ พระวินัยปิฎกปริวาร อ่านถึงอธิกรณ์เพศก็จะขออ่านไปเลย ว่าด้วยอธิกรณ์4อย่างเป็นต้น อธิกรณ์มี4อย่างคือ วิวาทาธิกรณ์1อนุวาทาธิกรณ์1อปัตตาธิกรณ์1กิจจาธิกรณ์1นี่อธิกรณ์4ถามว่าการฟื้นอธิกรณ์4นี้มีเท่าไรตอบว่าการฟื้นอธิกรณ์4นี้มี10คือ ฟื้นวิวาทาธิกรณ์ มี2ฟื้น อนุวาทาธิกรณ์มี4ฟื้นอปัตตาธิกรณ์มี3ฟื้น กิจจาธิกรณ์มี1การฟื้นอธิกรณ์4นี้รวมมี10ถาม เมื่อฟื้นวิวาทาธิกรณ์ย่อมฟื้นสมถะเท่าไร เมื่อฟื้นอนุวาทาธิกรณ์ย่อมฟื้นสมถะเท่าไรเมื่อฟื้นอปัตตาธิกรณ์ย่อมฟื้นสมถะเท่าไร เมื่อฟื้นกิจจาธิกรณ์ย่อมฟื้นสมถะเท่าไร ตอบเมื่อฟื้นวิวาทาธิกรณ์ย่อมฟื้นสมถะ2อย่างเมื่อฟื้นอนุวาทาธิกรณ์ ย่อมฟื้นสมถะ4อย่างเมื่อฟื้นอปัตตาธิกรณ์ย่อมฟื้นสมถะ3อย่างเมื่อฟื้น กิจจาธิกรณ์ย่อมฟื้นสมถะอย่างเดียว ว่าด้วยฟื้นอธิกรณ์เป็นต้น ถามว่าการฟื้นมีเท่าไร ด้วยอาการเท่าไรจึงนับว่าฟื้นบุคคล ประกอบด้วยองค์เท่าไร ชื่อว่าฟื้นอธิกรณ์บุคคลกี่พวกเมื่อฟื้นอธิกรณ์ต้องอาบัติ ตอบว่าการฟื้นมี12ด้วยอาการ10จึงนับว่าฟื้นบุคคลประกอบด้วยองค์4ชื่อว่าฟื้นอธิกรณ์บุคคล4จำพวก เมื่อฟื้นอธิกรณ์ต้องอาบัติ การฟื้น12อย่างเป็นไฉนคือฟื้นกรรมที่ยังไม่ได้ทำหนึ่งกรรมที่ทำแล้วไม่ดีหนึ่งกรรมที่ต้องทำใหม่หนึ่งกรรมที่ยังทำไม่สำเร็จไม่เสร็จหนึ่งกรรมที่ทำเสร็จแล้วไม่ดีหนึ่งกรรมที่ต้องทำอีกหนึ่งกรรมที่ยังไม่ได้วินิจฉัยหนึ่งกรรมที่วินิจฉัย ไม่ถูกต้องหนึ่งกรรมที่ต้องวินิจฉัยใหม่หนึ่งกรรมที่ยังไม่ระงับหนึ่งกรรมที่ระงับแล้วไม่ดีหนึ่งกรรมที่ต้องระงับใหม่หนึ่งนี่การฟื้น12อย่าง ด้วยอาการ10อย่างเป็นไฉนจึงนับว่าฟื้นคือฟื้นอธิกรณ์ที่ซึ่งเกิด ในที่นั้นหนึ่งฟื้นอธิกรณ์ซึ่งเกิดในที่นั้น แต่ระงับแล้วหนึ่งฟื้นอธิกรณ์ในระหว่างทางหนึ่งฟื้นอธิกรณ์ซึ่งเป็นแล้ว ในระหว่างทางหนึ่งฟื้นอธิกรณ์ซึ่งไปแล้วในที่นั้นหนึ่งฟื้นอธิกรณ์ซึ่งไปแล้วในที่นั้นแต่ระงับแล้วหนึ่งฟื้นสติวินัยหนึ่งฟื้นอมูลหวินัยหนึ่งฟื้นตัสสปาปิยสิกาหนึ่งฟื้นตินวัฏฐารกะหนึ่ง ด้วยอาการ10นี้จึงนับว่าฟื้นบุคคลประกอบด้วยองค์สี่ เป็นไฉนชื่อว่าฟื้นอธิกรณ์คือบุคคลถึงฉันทาคติฟื้นอธิกรณ์หนึ่งถึงโทสคติฟื้นอธิกรณ์หนึ่งถึงโมหคติฟื้นอธิกรณ์หนึ่ง ถึงภยาคติฟื้นอธิกรณ์หนึ่งบุคคลประกอบด้วยองค์สี่นี้ชื่อว่าฟื้นอธิกรณ์ บุคคลสี่จำพวกเป็นไฉนเมื่อฟื้นอธิกรณ์ต้องอาบัติคือภิกษุผู้อุปสมบทในวันนั้น ฟื้นต้องอาบัติปากิตตีที่ฟื้นภิกษุอาคันตุกะฟื้นต้องอาบัติ ปากิตตีที่ฟื้น ภิกษุผู้ทำฟื้นต้องอาบัติปากิตตีที่ฟื้น ภิกษุผู้ให้ฉันทะฟื้นต้องอาบัติปากิตตีที่ฟื้นรวมบุคคลสี่จำพวกฟื้นอธิกรณ์ต้องอาบัติ ว่าด้วยนิทานแห่ง อธิกรณ์สี่เป็นต้น ถามว่าวิวาทาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็นแดนเกิดมีอะไรเป็นองค์มีอะไรเป็นสมุฏฐาน อนุวาทาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็นแดนเกิด มีอะไรเป็นองค์มีอะไรเป็นสมุฏฐานอปตาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็นแดนเกิดมีอะไรเป็นองค์ มีอะไรเป็นสมุฏฐานจิตจาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็นแดนเกิดมีอะไร เป็นแดนเกิดก่อนมีอะไรเป็นองค์มีอะไรเป็นสมุฏฐาน ตอบว่าวิวาทาธิกรณ์มีวิวาทเป็นนิทานมีวิวาทเป็นสมุทัยมีวิวาทเป็นชาติมีวิวาทเป็นแดนเกิดมีวิวาท เป็นองค์มีวิวาทเป็นสมุฏฐานอนุวาทาธิกรณ์มีอนุวาทเป็นนิทาน มีอนุวาทเป็นสมุฏฐานมีอนุวาท เป็นชาติมีอนุวาทเป็นแดนเกิดก่อนมีอนุวาทเป็นองค์มีอนุ วาทเป็นสมุฏฐานอปัตตาธิกรณ์ พิมพ์ตกไปอันนี้ อนุวาทาธิกรณ์ไปอ่านว่าอนุวาทต้องขออภัยเพราะว่า พิมพ์มาอย่างนี้ก็เลยเนี่ยก็เลยว่าหลงไป อนุวาทาธิกรณ์ต้องเข้าใจว่าอย่างนั้นอปัตตาธิกรณ์มีอาบัติเป็นนิทานมีอาบัติเป็นสมุทัยมีอาบัติเป็นชาติมีอาบัติเป็นแดนเกิดก่อนมีอาบัติเป็นองค์มีอาบัติเป็นสมุฏฐานจิตจาธิกรณ์มีจิตเป็นนิทานมีจิตเป็นสมุทัยมีจิตเป็นชาติมีจิตเป็นแดนเกิดก่อนมีจิตเป็นองค์ มีจิตเป็นสมุฏฐานถามวิวาทาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็นแดนเกิดมีอะไรเป็นองค์มีอะไรเป็นสมุฏฐานอนุวาทาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติ มีอะไรเป็นแดนเกิดก่อนมีอะไรเป็นองค์มีอะไรเป็นสมุฏฐานอปตาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็นแดนเกิดก่อนมีอะไรเป็นองค์ มีอะไรเป็นสมุฏฐานจิตจาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็นแดนเกิดก่อนมีอะไรเป็นองค์ มีอะไรเป็นสมุฏฐานต่อวิวาทาธิกรณ์มีเหตุเป็นนิทานมีเหตุเป็นสมุทัยมีเหตุเป็นชาติมีเหตุเป็นแดนเกิดก่อนมีเหตุเป็นองค์มีเหตุเป็นสมุฏฐาน อนุวาทาธิกรณ์มีเหตุเป็นนิทานมีเหตุเป็นสมุทัยมีเหตุเป็นชาติมีเหตุเป็นแดนเกิดก่อนมีเหตุเป็นองค์มีเหตุเป็นสมุฏฐานอปตาธิกรณ์มีเหตุเป็นนิทานมีเหตุเป็นสมุทัยมีเหตุเป็นชาติมีเหตุเป็นแดนเกิดก่อนมีเหตุเป็นองค์มีเหตุเป็นสมุฏฐาน จิตจาธิกรณ์มีเหตุเป็นนิทานมีเหตุเป็นสมุทัยมีเหตุเป็นชาติมีเหตุเป็นแดนเกิดก่อนมีเหตุเป็นองค์มีเหตุเป็นสมุฏฐาน ตอบวิ วาทาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็น แดนเกิดก่อนมีอะไรเป็นองค์มีอะไรเป็นสมุฏฐาน อนุวาทาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็นแดนเกิดก่อนมีอะไรเป็นองค์มีอะไรเป็นสมุฏฐานอปตาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไร เป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็นแดนเกิดก่อนมีอะไรเป็นองค์มีอะไรเป็นสมุฏฐาน จิตจาธิกรณ์มีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็นแดนเกิดก่อนมีอะไรเป็นองค์มีอะไรเป็นสมุฏฐาน ตอบวิวาทาธิกรณ์มีปัจจัยเป็นนิทานมีปัจจัยเป็นสมุทัยมีปัจจัยเป็นชาติมีปัจจัยเป็นแดนเกิด มีปัจจัยเป็นองค์มี ปัจจัยเป็นสมุฏฐานอนุวาทาธิกรณ์มีปัจจัยเป็นนิทานมีปัจจัยเป็นสมุทัยมีปัจจัยเป็นชาติมีปัจจัยเป็นแดนเกิดก่อนมีปัจจัยเป็นองค์มีปัจจัยเป็นสมุฏฐานอปตาธิกรณ์มีปัจจัยเป็นนิทานมีปัจจัยเป็นสมุทัยมีปัจจัยเป็นชาติ มีปัจจัยเป็นแดนเกิดก่อนมีปัจจัยเป็นองค์มีปัจจัยเป็นสมุฏฐานจิตจาธิกรณ์มี ปัจจัยเป็นนิทานมีปัจจัยเป็นสมุทัยมีปัจจัยเป็นชาติมีปัจจัยเป็น แดนเกิดก่อนมีปัจจัยเป็นองค์มีปัจจัยเป็นสมุฏฐานว่าด้วยมูลอธิกรณ์เป็นต้น ถามว่าอธิกรณ์สี่มีมูลเท่าไหร่มีสมุฏฐานเท่าไหร่ ตอบว่าอธิกรณ์สี่มีมูล33มีสมุฏฐาน33ถามอธิกรณ์สี่มีมูล33เป็นไฉนตอบวิวาทาธิกรณ์มีมูล12อนุวาทาธิกรณ์มีมูล14อปตาธิกรณ์มีมูล6กิจจาธิกรณ์มีมูล1คือสงฆ์รวมอธิกรณ์4มีมูล33ถามอธิกรณ์4มีสมุฏฐาน33เป็นไฉน ตอบวิวาทาธิกรณ์มีเรื่องทำความแตกร้าว18เป็น สมุฏฐานอนุวาทาธิกรณ์มีอปัต4เป็นสมุฏฐานอปัตตาธิกรณ์มีกองอบัติ7เป็นสมุฏฐานจิจจาธิกรณ์มีกรรม4เป็นสมุฏฐานรวมอธิกรณ์4มีสมุฏฐาน33ว่าด้วย วิวาทาธิกรณ์เป็นอบัติหรือมิใช่อาบัติเป็นต้นถามว่า วิวาทาธิกรณ์เป็นอาบัติหรือมิใช่อาบัติตอบว่าวิวาทาธิกรณ์มิใช่อาบัติ ถามก็เพราะวิวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติหรือ ตอบถูกแล้วเพราะวิวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติถามเพราะวิวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติเท่าไหร่ ตอบเพราะวิวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติ2ตัวคือดาอนุสัมปันต้องอาบัติปากิตตีดา อุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ1เพราะวิวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติ2อย่างนี้ถาม อาบัติเหล่านั้นจัดเป็นวิบัติอะไรบรรดาวิบัติ4เป็น อธิกรณ์อะไรบรรดาอธิกรณ์4สงเคราะห์ด้วยกองอาบัติเท่าไรบรรดากองอาบัติ7เกิดด้วยสมุฏฐานเท่าไรบรรดาสมุฏฐานอาบัติ6ระวัง ระงับด้วยอธิกรณ์เท่าไรในฐานะเท่าไรด้วยสมถะเท่าไร ตอบอาบัติเหล่านั้นจัดเป็นวิบัติหนึ่งบรรดาวิบัติสี่คืออาจารวิบัติเป็นอปัตตาธิกรณ์บรรดาอธิกรณ์สี่สงเคราะห์ด้วยกองอาบัติสองบรรดากองอาบัติเจ็ดคือบางทีด้วยกองอาบัติปากิตตีบางทีด้วยกองอาบัติ ทุกกฎ เกิดด้วยสมุฏฐานสามบรรดาสมุฏฐานอาบัติหกระงับด้วยอธิกรณ์หนึ่งคือจิตจาธิกรณ์ระงับ ในสามฐานะคือท่ามกลางสงฆ์หนึ่งท่ามกลางคณะหนึ่ง สำนักบุคคลหนึ่งระงับด้วยสมถะสามคือบางทีด้วยสมุขาวินัยหนึ่ง ด้วยปฏิญญากรณะหนึ่ง บางทีด้วยสมุขาวินัยกับกินวัฏฐารกะหนึ่ง ว่าด้วยอนุวาทาธิกรณ์เป็นอาบัติหรือมิใช่อาบัติเป็นต้นถามว่าอนุวาทาธิกรณ์เป็นอาบัติหรือมิใช่อาบัติตอบว่าอนุวาทาธิกรณ์มิใช่อาบัติถามก็เพราะอนุวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติหรือ ตอบถูกแล้ว เพราะอนุวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติถามเพราะอนุวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติเท่าไร ตอบเพราะ อนุวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติสามตัวคือ ตามกำจัดภิกษุด้วยธรรมมีโทษถึงปราชิกอันไม่มีมูลต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ตามกำจัดด้วยสังฆาทิเศษอันไม่มีมูลต้องอาบัติปากิตตีหนึ่งตามกำจัดด้วยวาจาวิบัติไม่มีมูลต้องอาบัติทุกกฎหนึ่งเพราะอนุวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติสามตัวนี้ถาม อาบัติเหล่านั้นจัดเป็นวิบัติเท่าไหร่บรรดาวิบัติสี่จัดเป็นอธิกรณ์ อะไรบรรดาอธิกรณ์สี่สงเคราะห์ด้วยกองอาบัติเท่าไร บรรดากองอาบัติเจ็ดเกิดด้วยสมุฏฐานเท่าไรบรรดาสมุฏฐานอาบัติหกระงับด้วย อธิกรณ์เท่าไรตอบ ฐานะเท่าไรด้วยสมถะเท่าไร ตอบอาบัติเหล่านั้นจัดเป็นวิบัติสองอย่างบรรดาวิบัติสี่คือบางทีเป็นศีลวิบัติบางทีเป็นอาจารวิบัติ เป็นอาปัตตาธิกรณ์บรรดาอธิกรณ์สี่สงเคราะห์ด้วยกองอาบัติสามบรรดากองอาบัติเจ็ดคือบางทีด้วยกองอาบัติสังฆาทิเศษบ้างบางทีด้วยกองอาบัติปากิตตีบ้างบางที ด้วยกองอาบัติทุกกฎ เกิดด้วยสมุฏฐานสามบรรดาสมุฏฐานอาบัติหก อาบัติหนักระงับด้วยอธิกรณ์หนึ่งคือจิตจาธิกรณ์ระงับในฐานะหนึ่งคือท่ามกลางสงฆ์ ระงับด้วยสมถะสองคือสมุขาวินัยหนึ่งปฏิญญากรณะหนึ่งอาบัติ ระงับด้วยอธิกรณ์หนึ่งคือจิตจาธิกรณ์ระงับในสามฐานะ คือ ท่ามกลางสงฆ์หนึ่งท่ามกลางคณะหนึ่ง สำนักบุคคลหนึ่งระงับด้วยสมถะสามคือบางทีด้วยสมุขาวินัยหนึ่งด้วยปฏิญญากรณะหนึ่ง บางทีด้วยสมุขาวินัยกับตินวัฏฐารกะหนึ่ง ว่าด้วยอปัตตาธิกรณ์เป็นอาบัติหรือมิใช่อาบัติเป็นต้น ถามว่าอปัตตาธิกรณ์เป็นอาบัติหรือมิใช่อาบัติตอบว่าอปัตตาธิกรณ์มิใช่อาบัติถามก็เพราะอปัตตาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติหรือ ตอบถูกแล้วเพราะอาบัติ ปัตตาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติถาม เพราะอปัตตาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติเท่าไหร่ ตอบเพราะอปัตตาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติสี่ตัวคือภิกษุณีรู้อยู่ปกปิดปราชิกธรรม เป็นภิกษุอันภิกษุณีต้องแล้วต้องอาบัติปราชิกหนึ่งสงสัยปกปิดไว้ต้องอาบัติทุลใจหนึ่ง ภิกษุปกปิดอาบัติสังฆาทิเศษต้องอาบัติปากิตตีหนึ่งปกปิด อาจารวิบัติต้องอาบัติทุกกฎหนึ่งเพราะอาปัตตาธิกรณ์เป็นปัจจัยต้องอาบัติสี่ตัวนี้ ถามอาบัติเหล่านั้นจัดเป็นวิบัติเท่าไรบรรดาวิบัติสี่จัดเป็น อธิกรณ์อะไรบรรดาอธิกรณ์สี่สงเคราะห์ด้วยกองอาบัติเท่าไรบรรดากองอาบัติเจ็ด เกิดด้วยสมุฏฐานเท่าไรบรรดาสมุฏฐานอาบัติหกระงับด้วยอธิกรณ์เท่าไรในฐานะเท่าไรด้วยสมถะเท่าไรตอบ อาบัติเหล่านั้นจัดเป็นวิบัติสองบรรดาวิบัติสี่คือบางทีเป็นศีลวิบัติบางทีเป็นอจารวิบัติ เป็นอปัตตาธิกรณ์บรรดาอธิกรณ์สี่สงเคราะห์ด้วยกองอาบัติสี่บรรดากองอาบัติเจ็ด คือบางทีด้วยกองอาบัติปราชิกบางทีด้วยกองอาบัติทุลใจบางทีด้วยกองอาบัติปากิตตีบางทีด้วยกองอาบัติทุกกฎ เกิดด้วยสมุฏฐานหนึ่งบรรดาสมุฏฐานอาบัติหกคือเกิดแต่กายวาจาและจิต อาบัติที่ไม่มีส่วนเหลือ ระงับด้วยอธิกรณ์อะไรไม่ได้ระงับในฐานะอะไรไม่ได้ระงับด้วยสมถะอะไรไม่ได้อาบัติ เบาระงับด้วยอธิกรณ์หนึ่งคือจิตจาธิกรณ์ ระงับในฐานะสามคือท่ามกลางสงฆ์หนึ่งท่ามกลางคณะหนึ่ง สำนักบุคคลหนึ่งระงับด้วยสมถะสามคือบางทีด้วยสมุขาวินัย หนึ่งด้วยปฏิญญากรณะหนึ่งบางทีด้วยสมุขาวินัยกับตินวัฏฐารกะหนึ่ง ว่าด้วยจิตจาธิกรณ์ เป็นอาบัติหรือไม่ใช่อาบัติเป็นต้นถามว่าจิตจาธิกรณ์เป็นอาบัติหรือไม่ใช่อาบัติ ตอบว่าจิตจาธิกรณ์ไม่ใช่อาบัติ ถามก็เพราะจิตจาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติหรือตอบถูกแล้วเพราะจิตจาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติถามเพราะจิตจาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติเท่าไรตอบเพราะจิตจาธิกรณ์เป็นปัจจัยภิกษุต้องอาบัติห้าตัวคือภิกษุณีที่ ประพฤติตามภิกษุผู้ถูกยกวัดไม่สละเพราะสวดประกาศครบสามจบ จบยติ เป็นทุกกฎจบกรรมวาจา สองครั้งเป็นทุนลัดใจหนึ่งจบกรรมวาจา ครั้งสุด ต้องอาบัติปราชิกหนึ่งภิกษุประพฤติ ตามภิกษุผู้ทำลายสงฆ์ไม่สละเพราะสวดประกาศครบสามจบต้องอาบัติสังฆาทิเศษหนึ่งภิกษุไม่สละทิฏฐิ ลามกเพราะสวดประกาศครบสามจบต้องอาบัติปากิตตี หนึ่งเพราะจิตจาธิกรณ์เป็นปัจจัย ต้องอาบัติห้าตัวนี้ถาม อาบัติเหล่านั้นจัดเป็นวิบัติเท่าไรบรรดาวิบัติสี่จัดเป็นอธิกรณ์อะไรบรรดาอธิกรณ์สี่สงเคราะห์ด้วยกองอาบัติเท่าไร บรรดากองอาบัติเจ็ด เกิดด้วยสมุฏฐานเท่าไรบรรดาสมุฏฐานอาบัติหกระงับด้วยอธิกรณ์เท่าไรในฐานะเท่าไรโดยด้วยสมถะเท่าไรตอบอาบัติเหล่านั้นจัดเป็นวิบัติสองบรรดาวิบัติสี่คือบางทีเป็นศีลวิบัติ บางทีเป็นอาจารวิบัติจัดเป็นอปัตตาธิกรณ์ บรรดาอธิกรณ์สี่สงเคราะห์ด้วยกองอาบัติห้าบรรดากองอาบัติเจ็ดคือบางทีด้วยกองอาบัติปราชิกบางทีด้วยกองอาบัติสังฆาทิเศษ บางทีด้วยกองอาบัติทุนลัดใจบางทีด้วยกองอาบัติปากิตตีบางทีด้วยกองอาบัติ ทุกกฎ เกิดด้วยสมุฏฐานหนึ่งบรรดาสมุฏฐานอาบัติหกคือเกิดแต่กายวาจาและจิตอาบัติที่ไม่มีส่วนเหลือระงับด้วยอธิกรณ์อะไรไม่ได้ระงับในฐานะอะไรไม่ได้ระงับด้วยสมถะอะไรไม่ได้อาบัติหนัก ระงับด้วยอธิกรณ์หนึ่งคือจิตจาธิกรณ์ระงับในฐานะหนึ่งคือท่ามกลางสงฆ์ระงับด้วยสมถะสองคือสมุขาวินัยปฏิญญากรณะ อาบัติเบาระงับด้วยอธิกรณ์หนึ่งคือจิตจาธิกรณ์ระงับในสามฐานะคือท่ามกลางสงฆ์หนึ่งท่ามกลางคณะหนึ่ง สำนักบุคคลหนึ่งระงับด้วยสมถะสามคือบางทีด้วยสมุขาวินัยหนึ่งด้วยปฏิญญากรณะหนึ่งบางทีด้วยสมุขาวินัยกับตินวัฏฐารกะหนึ่ง อธิบายวิวาทาธิกรณ์ถามว่าวิวาทาธิกรณ์มีอนุวาทาธิกรณ์อปัตตาธิกรณ์จิตจาธิกรณ์ไหม ตอบว่าวิวาทาธิกรณ์ไม่มีอนุวาทาธิกรณ์อปัตตาธิกรณ์จิตจาธิกรณ์แต่เพราะวิวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยอนุวาทาธิกรณ์อปัตตาธิกรณ์จิตจาธิกรณ์ย่อมมีได้ เปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนภิกษุ ทั้งหลายในพระธรรมวินัยนี้วิวาทกันว่านี่เป็นธรรมนี่ไม่เป็นธรรมนี่เป็นวินัยนี่ไม่เป็นวินัยนี่พระตถาคตได้ตรัส ภาษิตไว้นี้พระตถาคตไม่ได้ตรัสภาษิตไว้นี่พระตถาคตทรงประพฤติมานี่พระตถาคตไม่ได้ทรงประพฤติมา นี่พระตถาคตทรงบัญญัติไว้นี่พระตถาคตไม่ได้ทรงบัญญัติไว้นี่เป็นอาบัติ นี่ไม่ใช่ไม่เป็นอาบัตินี่เป็นอาบัติเบานี่เป็นอาบัติหนักนี่เป็นอาบัติมีส่วนเหลือนี่เป็นอาบัติไม่มีส่วนเหลือ ได้นี่เป็น อาบัติชั่วหยาบนี่เป็นอาบัติไม่ชั่วหยาบความบาดหมางความทะเลาะความขัดแย้งความวิวาทการกล่าวต่างกันการกล่าวโดยประการอื่นการพูดเพื่อความกัดกลุ่มความหมายนั้นในเรื่องนั้นอันใดนี่เรียกว่าวิวาทาธิกรณ์ สงฆ์วิวาทกันในวิวาทาธิกรณ์จัดเป็นวิวาทาธิกรณ์นี่วิวาทกันย่อมโจทย์จัดเป็นอนุวาทาธิกรณ์เมื่อโจทย์ย่อมต้องอาบัติ อาบัติจัดเป็นอปัตตาธิกรณ์สงฆ์ทำกรรมตามอาบัตินั้นจัดเป็นจิตจาธิกรณ์เพราะวิวาทาธิกรณ์เป็นปัจจัยอนุวาทาธิกรณ์อปัตติกรณ์จิตจาธิกรณ์ ย่อมมีอย่างนี้ เอาเท่านี้ก่อนเพราะรู้สึกจะยาวมาก ก็ ที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็คือจะอธิบายตอนท้ายสักเล็กน้อยเพื่อให้เกิดความเข้าใจก็คือ อาบัติเกี่ยวกับอาบัติเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับ ว่าวิวาทาธิกรณ์อปัตตาธิ วิวาทาธิกรณ์อนุวาทาธิกรณ์อปัตตาธิกรณ์จิตจาธิกรณ์เนี่ยหมายความว่า มันจะเกิดขึ้น เพราะเหตุอะไรอย่างเช่น มันจะเกิดเป็นอาบัติได้อย่างไรอย่างเช่นวิวาทาธิกรณ์เนี่ย พระก็จะทะเลาะกันว่าอันนี้ พระองค์นี้ ทำปาราชิก ก็เรียกมีการโจทย์กัน หรือว่าพอโจทย์กันแล้วเนี่ยหรือว่า ไม่ได้โจทย์กันเรื่องอาบัติก็แล้วแต่ว่า คือจะพูดกันว่าอันนี้สิ่งนี้เป็นอาชีววิบัติ สิ่งนี้เป็น ศีลวิบัติสิ่งนี้เป็นอาจาระวิบัติสิ่งนี้เป็นทิฏฐิวิบัติอาชีววิบัติเนี่ยจะมี4อย่างพอมีการโจทย์กันแล้วเนี่ย ก็เป็นอนุวาทาธิกรณ์เพราะว่าก็จะโจทย์ลงมาที่อาบัติ4ตัวก็คือ เช่น ศีลในพระพุทธศาสนาจะมี4อย่างก็คือ ศีลวิบัติก็มันจะเกี่ยวกับปาราชิก กับสังฆาทิเศษเนี่ยอันนี้เรียกว่าศีลวิบัติส่วน อาจาระวิบัติเนี่ยก็มีอีก7ตัวก็คือ5ตัวหลังมาเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของนิสกีปากิตตีปฏิเทสนียทุกกฎทุพภาสิตเนี่ยอันนี้ เรียกว่าอาจาระวิบัติถ้าหากว่าต้องใดข้อใดข้อหนึ่ง หรือไม่สละอันนี้เรียกว่าแล้วทำเป็นประจำเนี่ยก็เรียกว่าทิฏฐิวิบัติ หรือว่าไปทำงานเกี่ยวกับอาชีววิบัติอย่างเช่น ไปหาขอเขาไปออกซองผ้าป่าเลี่ยลายเขาตามที่ต่างๆหรือว่า อวดอ้างคุณวิเศษเนี่ยก็เรียกว่ามันจะมีพอมีก็จะโจทย์กันเรื่องของอาบัติอาบัติก็จะลงอย่างเช่นอาชีวะ วิบัติเนี่ยก็จะมีเพราะเหตุอวดอุตริมนุสธรรมเนี่ยก็ปรับได้ถึงปาราชิกอย่างนี้เป็นต้น หรือว่า บอกเขาสร้างไปรวบรวมเองก็ดีในเรื่องของวัตถุทรัพย์สินเงินทองแล้วก็บอกเขาว่าจะสร้างอันนั้นอันนี้เนี่ยให้เขามาถวายอันนี้ก็เรียกว่าสังฆาทิเศษอันนี้ก็เรียกว่ามันก็จัดอยู่ลงในอปัตตาธิกรณ์ คือมันมีวิวาทาธิกรณ์มันก็มีอนุวาทาธิกรณ์อปัตติกรณ์จิตจาธิกรณ์ยังเกิดขึ้นแล้วทีนี้ก็เลยเรื่องก็บานปลายไปจนต้องถึงมี จิตจาธิกรณ์เนี่ยมาระงับ ถ้าไม่ระงับเนี่ยเรื่องก็จะบานปลายอย่างนั้นอันนี้ให้พยายามฟังบ่อยๆฟังนานๆฟังเรื่อยๆเพราะว่า สมมติว่าพระเนี่ย ไม่มีสมาธิหรือว่าไม่ตั้งใจรักษาศีล ถึงจะ ถึงจะว่าอย่าว่าแต่ฟังเลย แม้แต่เข้าใกล้แม้แต่อ่านพระไตรปิฎกก็ไม่จับเพราะว่ามิจฉาทิฏฐิเนี่ยจะไม่เรียนเรื่องของวินัยก็จะ หลงแต่คิดไปว่าเราเนี่ยบวชคือมิจฉาทิฏฐิก็คือเห็นว่าเที่ยงพอบวชแล้วนี่ก็ได้แล้ว เกิดในรถในสวรรค์เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ตกนรกแล้ว จึงไม่เรียนอันนี้ก็เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิดังนั้นการเรียนวินัยก็จะให้ เป็นสัมมาทิฏฐิเพราะว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าถ้าใครยึดเอาเป็นศาสดายึดมั่นและปฏิบัติตามประพฤติตาม ก็จะได้ มรรคผลโดยการที่ว่าบวชนี้ก็ไม่สูญเปล่าวันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์ก็นำเอาพระวินัยปิฎกปริวาร มาอ่านในเรื่องของอธิกรณ์ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ติดตามฟังรายการเจริญพร